หลังจากที่คาเซมิโรออกมาเผยความลับจักรวาลว่าชื่อบนหลังของเขาเขียนผิดมาตลอด 10 ปี เพราะจริงๆ แล้วเขาชื่อคาซิมิโร่ต่างหาก แล้วมีนักเตะชื่อดังคนไหนอีกบ้าง ที่ชื่อบนหลังเสื้อมีที่มาที่ไป หรือมีความลับอะไรซ่อนเอาไว้อยู่ คนแรกเวอร์จิล ฟานไดค์ฟานไดค์เลือกที่จะใช้ชื่อจริง ๆ อย่างเวอร์จิลบนหลังเสื้อ แทนที่จะใช้นามสกุล เพื่อให้เกียรติวงศ์ตระกูลแบบนักเตะทั่วไป นั่นเพราะเขาเกลียดพ่อที่ทิ้งแม่ไปตั้งแต่เด็ก 2. กุนอเกวโร เซอร์จิโอ อเกวโร อเกวโร เลือกใช้ชื่อเล่นที่คุณปู่ตั้งให้ อย่างกุนอเกวโร ไว้บนหลังเสื้อของตัวเขา ซึ่งเป็นชื่อที่มาจากตัวการ์ตูน กุมกุมที่เขาชื่นชอบมากในวัยเด็ก 3. ชิชาริโต ฮาเวีย เอนันเดส ชิชาริโต เลือกใช้ฉายาที่แปลว่าถั่วน้อย ล้อเลียนกับฉายาพ่อของเขา ชิชาโร ที่แปลว่าเจ้าถั่ว มาจากดวงตาสองพ่อลูกนักฟุตบอล ที่มีสีเขียวเหมือนเม็ดถั่วเช่นเดียวกันนั่นเอง